ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ จะเป็นการทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นดวงในครึ่งเดือนหลังเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เบื้องต้นเลย ในใบวาสนาของเราได้เป็น พรานบุญจับนางมโนรา วาสนาของเราได้พรานบุญจับนางมโนรา เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ได้เป็นไปตามที่ใจเราคาดคิดสำหรับเดือนนี้ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณค่อนข้างที่จะอึดอัด นะครับ อึดอัดกับคนภายในครอบครัว อึดอัดกับในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน แต่ตรงนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเกิดมาจากตัวคุณเองเป็นหลัก เหมือนกับว่ายังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ ไม่ได้ดั่งใจ ตัวคุณมันเลยรู้สึกอึดอัด มีความวิตกกังวล เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเนื้องานเนี่ยอาจจะต้องการในเรื่องของความละเอียด ความรอบคอบ แล้วก็ต้องการในเรื่องของเวลาในเรื่องของการทำมากกว่านี้ คุณอาจจะต้องบริหารเวลาบริหารงานให้มันดีมากกว่านี้ แล้วก็ลดในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ควรที่จะเอาใจใส่ในเรื่องของตัวงานมากกว่านี้ ในเรื่องของการเงิน ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่า จะมีปัญหาอยู่ มีเกณฑ์ที่ว่าจะเหมือนกับว่าสมมุติถ้าเกิดให้คุณให้คนอื่นยืมในเรื่องของการเงินเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ทวงยาก ทวงแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การหยิบยืมอาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของความนานกว่าที่เราจะได้คืน หรือว่าถ้าเกิดจะไปลงทุนลงนามในเรื่องของสัญญาต่างๆ อะไรในช่วงตอนนี้เนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ อย่าพยายามรีบที่จะไปลงทุนนะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ว่าจะถูกหลอกลวงได้สำหรับครึ่งเดือนหลัง เวลาอยู่ที่บ้านคุณกับคู่ครองคนรักก็ดูแล้วรักกันดีฮะ ถ้าจากตรงนี้อาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้าง แต่ผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ สามารถควบคุมและบริหารในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ คุณกับคู่ครองคนรักยังเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดี ส่วนท่านใดที่มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกัน ต้องบอกว่า ให้ปล่อยผ่าน ให้ปล่อยผ่าน หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเลิกกับแฟน ผมมองว่าคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาด เพราะฉะนั้นต้องดูที่ตัวของคุณเองก่อน เหมือนกับว่าเราอยากจะไปแล้วมันใจนึงก็ยังยึกนึกสงสารอยู่อย่างเงี้ยนะ แต่ถามว่าอยู่แล้วมีความสุขไหม บางทีก็อาจจะไม่มีความสุขสำหรับคนที่ทะเลาะกันนะครับ บางทีก็อาจจะไม่มีความสุข แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของมือที่สาม ในเรื่องของ ในเรื่องของการที่ว่าไปฟังคนอื่นมาแล้วก็มีในเรื่องของบุคคลที่สามมาทำให้เราทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณลองเข้าไปพูดคุยปัญหาที่แท้จริงกับคู่ครองคนรัก ดูว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมา มันจะมันจะสามารถแก้ไขมันได้ดีไหม แต่ส่วนท่านใดที่ไม่มีปัญหากัน ผมมองว่าคุณก็รักกันดี เพราะว่าไพ่ยังยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหึงหวงเกินไปอยู่บ้าง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ต้องบอกว่ามันส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากการที่ว่าคุณคิดมาก หรือว่าคิดไปเองด้วยก็ได้ กลัวว่ามันจะเป็นแบบเดิม กลัวว่ามันจะเป็นแบบเก่านะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้อยู่ในเรื่องของปัจจุบันน่าจะดีที่สุด ในเรื่องของการงานพระวิษณุกรรมใบนี้เนี่ย มันเป็นไพ่ในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะทำงานได้ทำงานตามสเปคตามที่เราต้องการด้วยก็ได้ ทำแต่งานไม่หวังในเรื่องของตัวเงินนะ เหมือนกับว่าทำงานมาอาจจะไม่ได้เงินเท่าที่ควร หรือว่าทำงานมาแล้วเงินอาจจะมีในเรื่องของการถูกเลื่อน ไม่เป็นไปตามที่สัญญาที่เราตกลงกันไว้ แล้วเราอาจจะหมุนเงินลำบากก็ต้องให้ระมัดระวังไว้ให้ดี มันจะมีทั้งดีและร้ายในเวลาเดียวกัน ในสิ่งที่ดีก็เหมือนกับว่าเดือนนี้คุณมีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภอยู่ เพราะว่าท้าวทัตตรสเนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของการที่ว่าจะได้อะไรมาอย่างที่คาดไม่ แต่ก็ได้มาตามวาระที่มันสมควรที่จะได้ เพียงแต่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย มัน มันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวแค่นั้นเอง ถ้าเกิดจะมีโชคมีลาภผมมองว่าคุณจะได้มาจากคู่ครอง หรือว่าลูก หรือว่าเป็นในเรื่องของการที่ว่าไปทำบุญเดินทางไปทำบุญถือศีล แล้วก็มีโชคมีลาภจากตรงนี้กลับมาด้วยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญกับญาติมิตรพี่น้องกับญาติผู้ใหญ่ การไปร่วมงานบุญงานต่างๆ ก็มีโอกาสที่ว่าจะได้โชคได้ลาภกลับมานะครับ จากตรงนี้กับคู่ครองคนรักอย่างที่บอกไปแล้ว พระรัศมีเนี่ย คู่ครองคนรักเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ การทะเลาะเบาะแว้งผมมองว่าจริงๆแล้วน้อย ถ้าเกิดคุณไม่ได้จู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปอ่ะ ผมมองว่าเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งไม่น่าจะมีอะแล้วในเรื่องของคู่ครองก็ค่อนข้างที่จะเปย์พอสมควร หรือว่าบางท่านอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคู่ครองเยอะด้วยก็ได้นะครับ จากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าคู่ครองอยากได้อะไรมันก็เหมือนกับว่าเราเราก็พยายามที่จะไปหามาให้เขาซะทั้งหมดกับลูกกับเต้าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหาที่จะต้องใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะ สุขภาพเป็นห่วงในเรื่องของช่องท้อง เป็นห่วงในเรื่องของช่องท้อง แล้วก็ไข้หวัดเล็กๆน้อยๆแต่โดยทั่วไปผมมองว่าคุณดูแลสุขภาพของตัวคุณเองได้ดีอยู่แล้วถ้าเกิดจะมีปัญหาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางอยู่บ้างแต่คิดว่าถ้าเกิดคุณไม่ประมาททุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่หมั่นเข้าวัดทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆจะช่วยผ่อนคลายให้จากในสิ่งที่มันไม่ดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับนะถ้าเกิดมีโอกาสที่จะไปถือศีลได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่แต่ผมไม่รู้ว่าคุณจะหาเวลาไปได้ไหมตรงนี้ถ้าเกิดทำบุญมันจะช่วยส่งเสริมให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของคู่ครองคนรักในเรื่องของการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดแต่ว่าต้องบอกว่าตัวคุณในครึ่งเดือนนี้เนี่ยยังค่อนข้างที่จะทำอะไรตามใจตัวเองมีวุฒิภาวะที่เหมือนกับว่าไม่ไหวละเอาแบบนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยทำตามใจตัวเองไม่ได้สนใจผู้อื่นตรงนี้ในเรื่องของการงานถ้าเกิดคุณอึดอัดผมมองว่าอยากจะให้คุณผูกมิตรกับกับคนในที่ทำงานนะผูกมิตรกันไว้ก็น่าจะดีกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องผมมองว่าให้ปล่อยผ่านแล้วมองข้ามมันไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่าอึดอัดหรือกดดันตัวเองมากจนเกินไปแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมนะครับว่าในเรื่องของการเงินที่ติดขัดอยู่ณช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างนะครับในเรื่องของการเงินก่อนนะต้องบอกว่าทำใจให้สบายๆนะครับทำใจให้สบายๆหมั่นไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติถือศีลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาหาคุณอย่างที่ไม่น่าเชื่ออย่าให้ตัดในเรื่องของความวิตกกังวลในตัวของคุณออกไปนะตัดในเรื่องของความวิตกกังวลในตัวของคุณมากออกไปแล้วก็งานที่มีปัญหาอยู่ผมมองว่าอยากจะให้คุณศึกษาเพิ่มเติมอะเพื่อที่ว่ามันจะได้ทำรายได้เข้ามามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆการนำเข้าส่งออกนะมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับให้เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมแล้วก็ใช้จ่ายเท่าที่เราเราจำเป็นใช้จ่ายเท่าที่เราจำเป็นถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของการเงินผมมองว่า คุณควรหันหน้าเข้าไปปรึกษาครอบครัวของคุณหรือว่าคู่ครองของคุณนะครับเขาจะสามารถช่วยคุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของตรงนี้ได้ในเรื่องของการงานการงานที่มีความอึดอัดความวิตกกังวลอยู่ณตอนนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างดีไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้มันผ่านพ้นไปให้ได้การงานยังต้องใช้ในเรื่องของความอดทนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะต้องเริ่มต้นหรือทำด้วยตัวของคุณเองเป็นหลักเพิ่มในเรื่องของความขยันให้มันมากกว่านี้แล้วก็เวลาทำงานอยากจะให้ทำงานให้มันละเอียดรอบคอบตรวจทานให้ละเอียดรอบคอบอย่าให้มันผิดพลาดเพราะดูเหมือนกับว่างานของคุณมันจะต้อง มันจะต้องวุ่นวายกับในเรื่องของตัวเลขตัวหนังสือหรือว่าเป็นในเรื่องของเอกสารนะยังค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วแล้วจะต้องเหมือนกับว่ามันมีดีเทลเยอะมากกว่าคุณเลยต้อง ทำให้มันละเอียดรอบคอบ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ผมมองว่าตอนปลายเดือนมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ แต่คุณอาจจะต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวของคุณเองสำหรับในเรื่องของการงาน ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก อย่ามัวแต่พึ่งคนอื่นนะ ส่วนในเรื่องของคู่ครองคนรักจริงๆไม่เป็นห่วงเรื่องอะไรนะ แต่ถ้าเกิดท่านใดมีปัญหาในเรื่องของรักเก่าๆไม่สามารถ move on ได้ ความรักมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังต้องอยู่ห่างกันอยู่ฮะ ถ้าจากตรงนี้ แล้วก็ผมมองว่าตัวคุณอ่ะสามารถไปเจอคนอื่น แล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นรักใหม่กับคนอื่นได้นะครับ แต่ตัวคุณถามว่าคุณไม่เบื่อเหรอกับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ให้ทำใจแล้วก็ปล่อยผ่านมันไป อย่าพยายามเอาเรื่องราวเก่าๆเก็บมาคิดทบทวนวนเวียนอยู่เรื่อยๆอ่ะ คุณจะต้องปล่อยผ่านเรื่องราวตรงนี้ให้ไปให้ได้ แล้วก็พยายามข่มตานอนให้หลับ แล้วก็อย่าคิดมากหรือวิตกกังวลมากจนเกินไป คุณมีเสน่ห์ดีอยู่แล้วนะ สามารถเริ่มต้นกับคนใหม่ได้เลยนะครับ จากตรงนี้ ในเรื่องของสุขภาพจะเป็นอะไรมีอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้าง ให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิดมากฮะ ความคิดมาก ความวิตกกังวลนะครับนะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายนะ จะช่วยให้คุณสุขภาพของคุณดีมากยิ่งขึ้น ลดในเรื่องของความวิตกกังวล อะไรที่เราสามารถปล่อยผ่านไปได้ ก็ควรที่จะปล่อยผ่าน แล้วก็สุขภาพผมมองว่าช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตร หรือว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในบ้านเราผู้สูงอายุ คุณก็ควรที่จะดูแลพวกเขาให้ดีนะ พยายามอย่าละเลยนะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เอาใจใส่กับคนที่เรารัก เขาจะได้ อยู่กับเราไปนานๆ และจะได้ไม่มีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ โอเค นั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเราสรุปกันอีกที เดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ได้เป็นไปตามที่ใจเราคาดหวังนะครับ การเงินให้ระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียเงิน ระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียเงินอย่างที่ไม่คาดคิด มันอาจจะมาแบบมีเหตุกระทันหันที่จะต้องมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายมา อาจจะทำให้คุณมีความวิตกกังวลอยู่บ้าง ในเรื่องของการงาน ถ้าเกิดคุณไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป แล้วไม่ทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไป ปล่อยผ่านเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไปบ้าง แล้วก็พยายามผูกมิตรกับคนรอบข้าง คนใกล้ตัว เพื่อนในที่ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้ามีโอกาสอยากจะให้กราบไหว้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ที่คุณไปทำงานด้วย ก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนะครับ กับคู่ครองคนรักยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ บางทีอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราบ้าง แต่คุณกับคู่ครองคนรักก็ยังรักกันดีอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องอยู่ที่คุณบริหารมากกว่านะ ในสำหรับเดือนนี้ อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ